กำแพงเพชร นี่แหละคือ เมืองมรดก โลกเอ๋ย เกริ่นกล่าวเล่าตำนานโบราณกาลแต่หนหลัง
นี่พูดถึงเรื่องภาคการท่องเที่ยวเนี่ย ผม อยากจะให้ท่านผู้ตรวจเนี่ยนำเรียนท่านผู้มีอำนาจตัดสินใจนะครับ ว่าอยากจะได้โครงการเราเที่ยวด้วยกันต่อ
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็โครงการแบบคนละครึ่ง นะครับ แล้วเท่านั้นยังไม่พอ แต่เมื่อต่อแล้วก็มีปัญหานิดนึงต้องปรับปรุงแก้ไขเนี่ยผมจะเสนอไปอีกรอบหนึ่งอย่างเราเที่ยวด้วยกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาให้มีมาตรฐานเดียวกันแล้วทำให้มันมีไอ้เราจนเราลืมไปแล้วอ่ะ
ทำอะไรก็ได้บอกก่อน
ครับให้บอ
นึกออกไหมจะเอาอะไรก็บอกมา
กก่อนแล้วก็
อ๋อไม่ใช่มาบอกที่หลังมันไม่หาไม่ได้อ่า
ใช่ใช่
ถ้ามีเฟสต่อไปอ่ะต้องบอกก่อน <laughs> แต่เฟสที่ผ่านมานี่
ครับต้อง บอกก่อนนะครับแล้วก็ส่วนคนละครึ่งเนี่ยดีมากเลยท่านเพราะตาสีตาสาตามาตานีก็ใช้ได้ร้านสตรีทฟู้ดมันใช้ได้หมดอยากจะให้มีต่อ
ค่ะ ค่ะ
มันดีมากแล้วก็ร้านไหนเห็นครึ่งราคาเขามาแล้วแต่เขาจ่ายมากกว่าครึ่งอีกท่าน
อ๋อ ค่ะ
เขามาแล้วตอนนี้มันเนี่ย
เพราะมันแค่150เนาะเดี๋ยวเขาก็ได้จ่ายแพงกว่านี้
ครับ ครับแม้แต่เรื่องที่ไปเรื่องซื้อของเด็กเล่นไทยทงไทยทอยมันคนละครึ่งเขาก็ได้เขาก็อยากจะซื้อไงมันเหมือนกับว่า มันเป็นแรงจูงใจอยากให้มีต่อ
ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสิ่งที่เรา
อยาก
ห่วงมากก็คือเรื่องของการใช้นโยบายประชานิยม
อืม
นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คือการแจกเงินต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าส่วนนี้เนี่ยมันไม่ได้กระตุ้นให้คนเนี่ย มีงานทำหรือการสร้างงาน สิ่งที่ภาคใหญ่ๆเรามองเห็นคือ เรามองว่า ควรจะมีการสร้างงานว่า ค่าของคนน่ะมันอยู่ที่การทำงาน
ค่ะ
นะฮะการที่ว่าการมาแบมือเดือนหนึ่งเนี่ยมาโอนเงินเข้าแล้วก็จะเรียกร้องว่าจะขอเพิ่มขอเพิ่มเนี่ยมันก็ไม่มีที่สิ้นสุด
ค่ะ
แล้วรัฐเองเนี่ยเราก็ไม่มีรายได้มากมาย แล้วก็มีของเรื่องของ การจัดเก็บ ภาษีเนี่ยอยากให้การเก็บภาษีอย่างเป็นธรรมเพราะว่าอย่างทุกวันนี้เนี่ยคือใครที่อยู่ในระบบ ใครที่อยู่ในระบบนะฮะก็ยังก็อยู่ในระบบ แต่ว่าใครที่ยังไม่ได้อยู่ในระบบเนี่ย นะทำยังไงให้พวกนี้เนี่ยเข้ามานะฮะผมเคยทะเลาะกับร้านค้าในเรื่องที่ว่าคนละครึ่งนะฮะต้องใช้คำนี้ไปซื้อของเนี่ยปรากฏว่าไอ้แถวยาวเหยียดเลยบอกเฮ้ยอันนั้นเขาทำอะไรอะแจกฟรีเหรอบอกนั้นคนละครึ่ง ใช่ไห
ค่ะ
ที่ได้มาบางร้านค้าเนี่ยตัวเลขพุ่งขึ้นไปไม่ต่ำกว่า 500%
ค่ะ
นะครับแล้วเขาก็คือไม่เสียจะไม่เสียเลยสุดท้ายเขายกเลิกเขาไม่รับอะไรคนละครึ่ง
ค่ะ
นะแล้วบางร้านเนี่ยก็จะมีประเภทขายดี แต่ไม่มี QR ไม่มีเงินโอน จะติดป้ายไว้เลยว่าเงินสด only ใช้เงินสดเท่านั้นไม่มีรูดบัตรคือเลขบัตรเครดิตนี่ไม่ต้องพูดถึง
ค่ะ
ไม่มี QR ไม่มีอะไรทั้งนั้น นะคือผมมองว่าอันนี้คือส่วนหนึ่งที่ทำให้ คนที่อยู่ในระบบก็มีความรู้สึกว่ามันก็ไม่แฟร์ ถูกไหมฮะทำยังไงเนี่ยในบทบาทของกระทรวงการคลังเนี่ย คือผมเองมองว่าในอย่างในต่างจังหวัดในภูมิภาคเนี่ยในหลายหลายหลายช่องทางที่มีการทำงานเนี่ยอยากจะให้ คนของคลังเนี่ยเข้ามีส่วนร่วมมากกว่านี้ครับอันนี้ผมต้องเรียนท่านอย่างนี้อันนี้ไม่ได้อวยฮะหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผมชื่นชมบทบาท ของคลังคือเราอยู่ต่างจังหวัดในภูมิภาคเนี่ยก็มีท่านคลังแล้วก็เจ้าหน้าที่คลังเนี่ยผมมองว่า คือถ้าเทียบกับหน่วยงานอื่นเนี่ยผมมองว่าคลังเนี่ยจะเป๊ะกว่าการดูแลผลประโยชน์ของประเทศ นะผมใช้คำนี้แล้วกัน
ภาพรวมนะคะ เราได้รับจัดสรร 4,826.75 ล้านบาทนะคะ เบิกจ่ายไปแล้ว 2,478.63 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 51.14 ค่ะ ส่วนการใช้จ่ายอยู่ที่ 3,835.94 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 79.47 นะคะ คงเหลือยังที่ไม่ได้เบิกจ่ายอยู่ 2,358 คิดเป็นร้อยละ 48.86 ค่ะ โดยแยกเป็นรายจ่ายประจำนะคะ รายจ่ายประจำได้รับจัดสรร 1,747.16 ล้านบาท เบิกจ่ายไปแล้ว 1,478.47 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 82.62 ค่ะ แล้วก็มีการใช้จ่ายอยู่ที่ 1,718.17 นะคะ คิดเป็นร้อยละ 98 ค่ะ คงเหลืออยู่ที่ 268.68 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 5.38 ส่วนรายจ่ายลงทุนนะคะ เราได้รับจัดสรร 3,079.59 ล้านบาทนะคะ เบิกจ่ายไปแล้ว 9,090.17 นะคะ
จำนวนผู้ประกอบการ ที่อยู่ในการกำกับดูแลนะคะ เป็นผู้ประกอบการจด VAT นะคะ 2,780 ราย จด VAT และจดภาษีเพิ่มเฉพาะ 19 ราย จดภาษีเพิ่มเฉพาะ 150 ราย และไม่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม 24,448 ราย
กำแพงเพชรมีพร้อมเสร็จดังใจหมายเชิญชวนพี่น้องไทยเที่ยวกำแพงเพชรเถิดเอ่ย